วันนี้ทำขนมปังไส้แฮมชีสนะคะ ก็เพื่อนจะเดินทางนะคะ ก็เลยทำให้เขาไปทานระหว่างทางนะคะ จะได้ไม่ไม่ต้องไปซื้ออาหารที่สนามบินนะคะ ที่เราทำอันนี้เป็นชิ้นใหญ่นะ ก็กินชิ้นหนึ่งก็จุกไปเลยอะค่ะ แต่นี้อันนี้นะคะเป็นชิ้นยาวเราก็แบ่งครึ่งนะคะ แต่ของเพื่อนนี่คือเราแบ่งไว้เก็บไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็รักกันอย่างนี้ละค่ะ ก็มีอะไรก็คิดถึงกันนะคะ นึกถึงกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่เราทำให้เพื่อนไปทานนะคะ ก็จะเป็นหมูปิ้งนะคะ แต่เพื่อนก็จะหุงข้าวเหนียวไปเองนะคะ แล้วก็มีไส้อั่วด้วยค่ะ ไปถึงก็แกะอบเข้าไมโครเวฟทานได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเพื่อนก็จะมารับอาหารแล้วนะคะ ก็ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย